ค่ะ ดิฉันจะมาพูดถึงที่ดิฉันดิฉันไปประชุมเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ กับหัวหน้าที่ว่า ทำความสะอาดในโรงแรมที่ว่าคนที่ดูแลโรงแรมนะคะ ประชุมว่าเราควรจะรับมือยังไงกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยพอใจที่ว่า เวลาทำงานแล้วคือ ให้บริการแบบ นักท่องเที่ยวให้ดีเราตายก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เอาชีวิตไปเสี่ยงนะคะ ดิฉันไม่เอาไปชีวิตไปเสี่ยง แล้วบอกให้ร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดทุกวัน อีบ้า มึงให้กูร้องเหรอให้ตายไปเกิดใหม่ไงก็ไม่รู้ บางทีก็ยายฝรั่งคนนี้ก็ไม่ชอบเลยเวลาพูดแต่ละคำนะคะ ทั้งที่ว่าจะกระตือรือร้นวิธีแก้ยังไง เอ่อล้างมือเช็ดมือมันก็อาจจะไม่ช่วยนะคะ เพราะว่า แนะนำบางทีก็ พูดไปหัวเราะสนุกสนานเหมือนคนแบบ ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คนที่ว่า วันนี้ก็มีคนติดเยอะ อาจจะกระจายมาโรงแรมก็ได้เพราะโรงแรมนี้เขาก็ เปิดพวกอ่างพวกอะไรให้คนมา ลงอ่างด้วยนะคะ อะไรเงี้ยอ่างสปาอ่างอะไรเงี้ย ยายคนที่ว่าเป็นหัวหน้าดิฉันก็บอกว่าแนะนำบอกว่าหมอที่นี่นะคะ ดิฉันดูข่าวที่ลงข่าวว่าให้ไปซาวน่าให้เหงื่อให้คลายออกอะไรเงี้ย มันอาจจะช่วยได้แต่เขากลับหัวเราะ เพราะดิฉันเป็นคนเอเชียนนะคะ พวกคนต่างชาติเขาจะคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าอะไรเขาไม่ รับฟังคนที่ว่า แนะนำอะไรเงี้ย แบบ จะถามจะอะไรพูดให้ลิงนอนหลับพูดแบบหัวเราะไป เยาะเย้ยไปดิฉันก็ไม่ชอบนะคะดิฉันไม่ชอบเอาชีวิตไปเสี่ยงดิฉันออกตั้งแต่ประชุมแล้วอะ ไม่ชอบเพราะว่าดิฉันก็ ฝรั่งแบบ เขาไม่คิดเนาะ คือตายคือตายนี่ติดเชื้อนี่ติดเชื้อนี่บริการแขกอะไรเงี้ย มันมันก็ไม่ใช่พวกเอโคสเตทนะคะดิฉันก็รักษาชีวิต ฉันออกมีใครทำก็ช่างเถอะ แล้วแต่บางมีคนออกเยอะอยู่ บางคนเขาก็ไม่ไม่อยากทำ แล้ว แล้วแนะนำ บอกว่าเออไปทำความสะอาดแล้วร้องเพลงไปด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดภาษาฟินแลนด์นะคะ Paljon onnea onnea paljon onnea สุขสันต์วันเกิดไปเกิดแกละไปเกิดใหม่ไม่ใหญ่ <laughs> บอกนึกในใจ แกละตายไปเกิดใหม่แกแล้ว ฉันน่ะอายุแค่สามสิบกว่าเอง ไม่ให้ร้องเพลงวันเกิดทุกวัน คนเขากลัวหวาดกลัวว่าขอวิธีรักษายังไงหรือ บอกวิธียังไงยังมาพูดไป ร้องเพลงไปบ้างไง แนะนำ แนะนำเนี่ยทางที่ดีมากเลยสุขสันต์วันเกิดให้แกร้องบ้านแกให้ร้อง ให้แกไปทำงานแล้วแกร้องคนเดียวแกของแกเถอะกลับไปเกิดใหม่ <laughs> ก็ขอแค่นี้นะคะ ดิฉันก็ ดู ก็ดูสถานการณ์ไป ก็ขอให้แบบอย่าได้เป็นโรคหาสมัยเก่าลงเลยอะไรเงี้ยอันนี้มัน รุนแรงเนาะคนตายเป็นเบื่ออะไรเงี้ย คิดดูถ้า คนเจ็บคน คนเจ็บเยอะโรงพยาบาลก็จะเต็มมีมีที่บนรักษาอะไรเงี้ยนะ มันก็น่ากลัวนะคะ ก็ ก็ขอให้บุญรักษาทุกคนนะคะก็ขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ